แน่เห็นนะ จะบอกว่าเมื่อกี้ ไปเปิดดูใน Night Market แล้วก็เลย จัดมาเลยครับ หนึ่งแมตช์ อยู่ในมือของเราเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไป warm กันใน ทีม deathmatch โอ้ยขอบคุณ ขอบคุณสำหรับติดตามนะคะ เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะคะ
Match found.
ขอบคุณติดตามครับ ให้ทายว่าเราจะเล่นตัวไหน สามสองหนึ่ง เล่นด้วยครับ ได้เลยตาหน้าได้ไหม ลองเลยครับตาหน้า เพิ่งกด <laughs> เพิ่งกดเมื่อกี้เลย
I've got all the time in the world.
จะบอกว่าตอนนี้เราอยู่แรงซิลนะ <laughs> แย่มาก กิฟยิงคมมากครับ ยังไม่ได้ยินเลยคุณต้อง ยังเลย <laughs> ยังไม่ได้เริ่ม ถ้าบอกว่าเพิ่งหัดเล่นนี่คือทุกคนจะเชื่อไหม
Reloading. Reloading. Dizzy's up top.
วะ
Someone's there.
เอาล่ะ ไม่ใช่ <laughs> จริงๆ โอ้เดี๋ยวต้องไป
Show me.
เอ้ย
Have a kit.
Reloading.
Huh.
Ah, ah, go get him, buddy.
What ไม่โดนหัวได้ไงวะ
I'll take it. Reloading.
No peeking.
And you're done.
วะ <laughs> นี่แหละ
I'm good for three.
ไว้ อุ้ยเล่นหน้าโหดเกิน
Reloading.
Refreshing.
Try again.
อยู่ใกล้ๆได้ยินเสียง ว่านี่แหละ
Cutting their vision.
เอ้ยไม่คม <laughs> แต่ขอบคุณฮะ
Right there.
หัดเล่นจริงๆ
Ammunition.
เอ้ย จะหลบในเกาะซะหน่อย นอนยังอ่ะ นอนแล้ว นอนแล้วพี่เต้น
Three.
I'll take it.
แล้วตื่นมาก็เลยจัดเลยวันหยุดยาว
I shot something.
วะ
No.
เฮ้ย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 
No peeking.
เฮ้ยนิดแน่เห็นนะ
Refreshing.
You need to suffer. Still in sight.
อันนั้นนะนะ
Sit down.
อันนั้นนะนะ
Lightning.
เฮ้ยได้ยินเสียงแถวนี้ เฮ้ย เฮ้ย
Show me a target.
Stand aside.
New stage in ten.
เฮ้ย
Will.
บั๊กปะเนี่ย เฮ้ย เมื่อกี้กระโดดลงไปแล้ว เมื่อกี้
Final stage.
มันเกิดจากภาพลวงตา
Tidy.
ว้านี่แหละ
Raise there.
Refreshing.
เออเอ้ยยังอยู่
Reloading.
Target down.
Reload.
Drop in a smoke. Refreshing. My ult is ready.
ว้ายได้ยินเสียงแน่เลย
One by one.
อ้ายทุกอย่างมันช้าไปหมดเลยครับ มันไม่ไห ว
Get out of my way.
One finish. Focusing. Right there.
Raise there.
It's you and me.
อ้าว ต้องเป็นฉันสินะ
Missile deployed.
ว้า
Reloading.
What ไม่ทัน ไม่ทัน
No danger.
What
That's you, pal.
Enemy down.
อ่าฮะแพ้แล้ว
Reloading.